มา ปีนแล้วจ้ะที่จะมา ดูข้างล่างกัน เดี๋ยวรอเขาว่ายมาตรงนี้นะ เขาไม่ว่ายมาทางนี้ ใต้น้ำจะอยู่ใต้น้ำ
แม่ทำไมน้ำมันลึกจังเลยอะ
อ้าวช้างตัวสูงเนาะ ต้องไปแต่ทางโน้นนะ นี่ไง น้องก็ว่ายอยู่โน่น น้องก็ว่ายน้ำอยู่โน่นไปแล้ว ก็อยู่ใต้อุโมงค์ ใต้อุโมงค์ช้าง ไปดูกัน ไปดูน้องว่ายน้ำกัน
อีกเปล่าไม่รู้มัน มาแล้วหมั่งมาแล้วบรรดามาแล้ว
ต้องรอตรงนี้ น้องนั่งรอเลยจ้ะน้องมาแล้วจ้ะ ว่ายมาแล้ว โอ้ยลืมตา น้องไม่ว่ายน้องเดิน น้องเดินนะน้องเดิน น้องเดินน้องเดิน เดี๋ยวรอน้องเดินกลับย้อนกลับไปข้างล่าง น้ำลึกน้ำลึกนะเพราะว่าลึกขนาดไหนขนาดช้างอ่ะ ต้องยืน ช้างต้องยืน ใกล้ๆใกล้ๆเลย เราว่ายแล้วว่ายแล้วว่ายแล้วน้องว่ายนะคะน้องว่ายดูพื้นเนี่ยลงแล้ว มีเดินมีเดินบ้างมีว่ายบ้างนะคะ ไปแล้ว โอ้ คลิปนี้ก็จะเป็น EP 2ของเขาเขียวนะคะ เพราะว่าเรา ลงมาดูช้างว่ายน้ำ ตอนนี้ EP 2ไปกันเถอะมาเรียบร้อย ไปดูได้แล้ว ได้ช้างแล้วน้องก็จะมาวนอยู่ตรงนี้ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นข้างบนดูไปดูสัตว์ต่างๆ ที่ข้างบนนี่นะจ๊ะก็จะเป็นช้างเป็นทีมนะ มีควายป่าด้วยนะคะ มีควายป่าด้วย เราออกมาที่เดิม เรามาที่เดิมกันเมื่อกี้ ไม่ใช่ที่เดิม มีควาย นี่ควายนี่2ตัวนี่แบบนานแล้วนะ ช้างมีกวางด้วยโน้นอยู่ไกลๆ
ควายได้ด้วย ควายแม่อยู่กับควายได้ด้วย กินไหมเห็ดอ่ะเห็ดขี้ช้าง
ควาย ไปช้าง เห็ดขี้ช้าง
เอาเห็ดไปแกงเห็ด
เห็ดขี้ช้าง
แรกแล้วก็ขึ้นสถานีแรกแล้วก็นั่งไปถึงหมูเด้ง
ควายมันอยู่กับช้างได้
เห็ดขี้ช้างใช่ไหม
ควายสวยด้วย
ควายป่าหรือเปล่า
ควายบ้านนี่แหละ
พ่อระวัง iPad หนูตกเอามาเก็บใส่กระเป๋าแม่เถอะ
ควายบ้าน เออถือได้อยู่ตอง
ไปดู ที่นี่ป่ะเนี่ยเราไปตรงนู้นต่อเลย มาหาหมูเด้งหมูเด้งก็หลาพี่น้องแบตหมดแบตหมูเด้งหมด <laughs> แล้วบ่ได้เห็นไอ้ความดื้อความซนของน้องจอยจ้ะ
น้องพิม
มาถึงก็น้องหลับนะคะ น้องหลับ
หมูดิ้งมันนอน
น้องรับแขกทั้งวันเมื่อวานนี้ก็ถือว่ายอม เห็นก็บอกว่า2 วันนี้เลย หมูเด้งเลยหลับอย่างเดียวเลยค่ะ วันนี้
ไปเอารถดีกว่าวิ่ง
ไปก็เดินไปนี่เรื่อย ไปตรงไหนอีก ไปดูนก ไป ตุ้มนกก่อน นี่จ้ะจุดจำหน่ายตรงที
ตามรอบตามรอบ
่แสดงช้างนะคะ ก็จะมีบัตรผู้โดยสารนะคะ บัตรจำหน่ายบัตร
บัตรนั่งชมนั่นขึ้นเขาขึ้นรถเห็นไหมเนี่ยเขาขึ้น
นั่งรถชม
แล้วแต่เที่ยว ไปแอบ
ในรอบเขานะจ๊ะแล้วก็เราถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะเดินก็สามารถซื้อบัตรแล้วก็เข้าชมได้เลย แต่เราก็จะเป็นการเดินเที่ยวไปเรื่อยๆก่อน แต่ตอนนี้ บอกเลยว่าหมดแรงแล้วนะคะ EP 2นี้หมดแรงเลยค่ะ นี่มีรถรับส่งนี่รถ นักท่องเที่ยวนะคะเขาซื้อบัตรแล้วก็ขึ้นรถได้เลย
อ่า
นะจิต
พอกันหน่อย
รถจะเยอะมาก เนี่ยคือรถ ท่องเที่ยว โลกชมข้างก็จะมีไกด์บนรถเนาะบอกว่าตรงจุดไหนที่ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะเดินนะคะ ก็สามารถไปซื้อบัตรตรงที่แสดงช้างข้างๆนะคะ ทางเข้ามาได้เลยตรงที่แสดงช้างแล้วก็นั่งรถ เข้าไปได้เลยเนี่ย ก็จะเป็นรถแบบนี้ เต็ม ทุกเที่ยวนะคะสำหรับคนที่ไม่อยากเดินเนาะจะแรงมากขึ้นเขารถขึ้นเขาเนาะ สุดยอด รถคันนี้ก็จะเป็นเนี่ย
เลาะไปเดินเลาะไป
เราเดินล้อมมาเลยจ้ะ ตอนนี้เราจะไปเดินไปหารถ แต่ตอนนี้โอ้โหนกยุง
ไม่เห็นมีเลย
นกยุงอยู่ตรงไหนนกยุงลำแพนมีพอพี่น้อง นะคะ เราก็จะไป
ไม่ดูนกเหรอ
ดูก็ทางนกอยู่ตรงนี้ไงน้องตองเราผ่านอยู่แล้วไงลูก
ก็อยู่ตรงนี้ไงแม่ก็เดินไป
เนี่ย
ค่อยเดิน
เข้าไปนี่ก็ได้เนี่ย
กวางไอ้สี
อันนี้เราเข้าน่าจะเข้าตรงโน้นนะ
เห็นไหมกวางสีขาวไม่ถ่าย
กวางขาวพี่น้อง
นี่กวาง
กวางขาว
เดินมาดูใช่
นี่ เราจะต่อไปก็จะเป็น EP ที่
เลี้ยงผาหรือเปล่าเนี่ย
เลี้ยงผาเหรอ
โลขาว
เออเลียงผาเนี่ย
ทำไมแม่มันสีดำ
เอาทำไมสีดำอ่ะ
คนละสี
เลียงผาเหรอ
ใช่เหรอเลี้ยงผาเลี้ยงผา
กวางป่า
อ่านป้ายดิอ่านป้ายดิ
มีป้ายกับพี่น้องไปเถอะ
ป้ายกับอีน้องตองนี่ อะไรหรอเขาเขียนว่าอะไร
เลี้ยงผานั่นแหละนั่น
เรียกเลี้ยงผาเหรอ
ทำไมมันจะสี ขาวแบบนั้นน่ะ
เอา นั่นเนี่ยมันลุกแล้วเนี่ยมันลุกแล้ว ยืนแล้ว
เลียงผา
สีสวย อะไรไปเราจะไป
กวางป่า
ดูนกกันบัดนี้ เจอกัน EP หน้าแล้วจ้ะพี่น้อง
กวางเขาไม่ได้เป็น
EP อันนี้ EP 2ฝนตกน้ำสะเดาะบนเขา กับเขาเขียว ภายในครั้งนี้ เจอ จะขอเป็นคลิปสั้นนะคะต่อไปก็จะเป็นคลิป short อย่างเดียวเลยตอนนี้ ขอเก็บคลิป short ก่อน เพราะว่า โอ้ เหนื่อย คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ คลิปนี้แค่นี้นะจ๊ะกับเขาเขียว